อยู่ใน ภาวะของอาการค่อนข้างจะเบานะครับ จะมีรายที่อยู่ในระดับปานกลางบ้างนะครับแต่ยังไม่มีรายที่หนัก แต่บานเนี่ยเขามีโรคประจำตัวเยอะมากครับ มีทั้งโรคหัวใจ มีทั้งโรคเลือดสมองตีบมีเรื่องของความดัน มีเรื่องของเบาหวานนะครับก็สารพัดโรคเต็มที่ครับ ได้ช่วยเหลือเคสนี้อย่างสุดความสามารถแล้วนะครับอย่างที่กราบเรียนคุณหมอตุลได้นำเรียนพี่น้องประชาชนไป ก็เรียนว่าในขั้นตอนของการดำเนินการนะครับก็ทาง นะครับ ผมกราบเรียนเพิ่มเติมว่า ในส่วนของการดูแลผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย มีเงินบริจาคส่วนหนึ่งซึ่งผมได้ประสานทาง สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตรังและก็สถานการณ์การติดเชื้อโควิด -19 เนี่ย เดี๋ยวถ้ากรณีมีเคสหลังจากนี้ไปนะครับ ทางจังหวัดนะครับจังหวัดจะขออนุญาต ช่วยเหลือดูแล นะครับอันนี้เป็นการช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิต แล้วก็ขออนุญาตย้ำว่า ท่านเจ้าคณะจังหวัด นะครับได้มีหนังสือถึงวัดต่างศาสนานะครับแล้วก็เรื่องของเจ้าคณะจังหวัดที่ได้กรุณาประสานในเรื่องของการดูแลเรื่องของการจัดการกรณีผู้เสียชีวิตนะครับ ส่วนอาการอีก 3-4 ประเด็นนะครับ ในประเด็นแรกครับเรื่องของการที่ เรามีการป้องกันเรื่องของการติดเชื้อในเรือนจำแล้วเรื่องของการติดเชื้อในเรือนจำนะครับในส่วนเรือนจำจังหวัดตรังเราเอง เราได้มีการพูดคุยนะครับกับท่านผู้บัญชาการที่จุดบกพร่องตรงไหนที่จะนำเชื้อเข้าไป นะครับอย่างผู้ต้องขังนะครับเราก็ได้ประชุมแล้วก็มีมาตรการที่ค่อนข้างจะเข้มข้นครับผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า ใน 4-5 มาตรการที่ผมจะนำเรียนผลก่อนว่าลบแน่นอนออกไปไม่มีเชื้อออกไปนะครับนี่เป็นมาตรการในเรือนจำที่เราทำไปแล้ว นะครับซึ่งผมคิดว่ามาตรการที่ผมได้กราบเรียนพี่น้องประชาชนกับพี่น้องสื่อมวลชนไปเนี่ย ในเรื่องถัดไปครับผมขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องเรื่องของเคสที่ปรากฏเป็นข่าวเรื่องของ ผู้ที่ติดเชื้อผ่านทาง ผู้ประกอบ
เร็วที่สุดนะครับเพราะการฉีดวัคซีนมีใจความอยู่เพียง2อย่าง คือฉีดให้เร็วที่สุดและมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เกิน 70% ของประชากรตรังเมื่อไหร่ เมื่อนั้นจังหวัดตรังจะรายที่เสียชีวิตเนี่ยอันนี้รู้ช้า การรู้ช้าก็เพราะอันที่หนึ่งท่านอาจจะไม่มั่นใจว่าท่านได้รับเชื้อมาหรือไม่ เพราะสำคัญก็คือว่าท่านต้องนึกไว้ตลอดเวลาว่ามีโอกาสที่จะเป็นจุดเสี่ยงของท่านเช่น การเดินทาง 5 วันท่านจะมีอาการ เพราะเมื่อท่านมีอาการทางเดินหายใจส่วนบนนะครับนี่คือจุดสตาร์ทแล้วท่านต้องรีบไปพบแพทย์ภายใน 3-4 วัน ถ้าท่านได้รับยาต้านไวรัสเร็ว โอกาสที่เชื้อจะแพร่กระจายลงปอดและกระจายไปจนถึงเสียชีวิต